ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
แม่ทัพภาคที่ 4 ต้อนรับเยาวชน แม่ทัพภาคที่ 4 ต้อนรับเยาวชนจากกองทัพภาคที่ 2 เที่ยวชมเมืองเบตงใต้สุดแดนสยาม หลังจากที่คณะเยาวชนจากกองทัพภาคที่ 2 กว่า 40 คน ได้เดินทางทัศนศึกษาพื้นที่ภาคใต้ จากจังหวัดที่เปรียบจากเหนือสุดระนองสู่จังหวัดใต้สุดยะลา ด้วยความอุ่นใจ ปลอดภัยและสนุกสนาน พร้อมทั้งเก็บเอาความรู้ประสบการณ์ ความประทับใจ ความภาคภูมิใจที่หลาย ๆ สถานที่ได้ส่งต่อ ผ่านอัตลักษณ์วัฒนธรรมท้องที่ท้องถิ่นนั้นๆ ด้วยความจริงใจ สื่อสารไปยังน้องๆเยาวชนกองทัพภาคที่ 2 นำกลับไปเล่าเรื่องบอกต่อ ซึ่งแน่นอนว่าจะไม่ใช่แค่ 40 คนที่ได้เห็นความงดงามเหล่านั้น แต่จะเป็นอีกนับร้อยนับพันคนที่จะได้รู้ถึงความสวยงามของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง ใจกลางเมืองเบตงจังหวัดยะลาพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าให้การต้อนรับ และพาคณะน้องๆเยาวชนจากกองทัพภาคที่ 2 เที่ยวชมบรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองเบตง ที่เรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์อันงดงาม ที่ไม่ว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศเมื่อได้มาเยือนแล้ว จะเก็บเอาความประทับใจ และภาพความทรงจำแห่งเมืองนี้ไปบอกกล่าวเล่าสิบจนทำให้คนที่มาเยือนเบตง จะต้องกลับมาเยือนเมืองนี้อีกครั้ง ด้วยเสน่ห์ที่ดึงดูด และความเป็นธรรมชาติที่สวยงาม พร้อมกับน้ำใจ มิตรไมตรีของคนในพื้นที่ที่สร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวมานักต่อนัก เมืองในหมอกดอกไม้งาม ใต้สุดสยามเมืองงามชายแดน คือคำขวัญของอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ที่บ่งบอกถึงความงดงามของอำเภอใต้สุดของประเทศไทย ไม่เพียงแต่แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม ที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว แต่ชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่ อยู่ที่ความหลากหลายทางวัฒนธรรม ผู้คนที่อาศัยอยู่มีทั้งนับถือศาสนาพุทธ คริสต์ และอิสลาม อีกทั้งมีคนเชื้อสายจีน อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนลงตัว ทำให้เกิดการผสมผสานทางวัฒนธรรม เกิดเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่สวยงาม เปรียบเสมือนดอกไม้หลากสีที่มีความงดงามเช่นเดียวกันกับคำขวัญของเมืองเบตงนั่นเอง ซึ่งนอกจากการต้อนรับที่อบอุ่นของลุงต้นที่น้องๆเรียกแล้ว ลุงต้นยังได้ให้ความรู้ประสบการณ์ต่างๆ แนวคิดและมุมมองจากประสบการณ์การทำงานกว่า 24 ปีในพื้นที่ภาคใต้ให้กับน้องๆได้เข้าใจหลากหลายมุมมองอีกด้วย ซึ่งการต้อนรับในวันนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นและความประทับใจ พร้อมของที่ระลึกที่บ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้เป็นอย่างดีให้กับน้องๆกลับไปติดตัวไปไม่มีวันลืมซึ่งแน่นอนว่าก่อนหน้านี้เยาวชนจากกองทัพภาคที่ 4 ได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นจากกองทัพภาคที่ 2 เช่นกันประสบการณ์ในครั้งนี้ทำให้ทุกคนได้เรียนรู้และเปลี่ยนวัฒนธรรมภาษาแต่ไม่ว่าอย่างไรจะพื้นที่ไหนเหนืออีสานกลางใต้เราก็คือคนไทยเหมือนกันขอให้น้องๆทุกคนภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยมีความเอกราชเป็นชาติไทยซึ่งมีความสวยงามทั้งประเพณีวัฒนธรรมอันหลากหลายขอให้สืบทอดและปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่เป็นความภาคภูมิใจของเราสืบไปค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th